สำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนเกี่ยวกับ ห้า SMS อันตรายที่คุณผู้ชมเนี่ย ห้ามไปเปิดอ่านเด็ดขาดนะครับ เป็น SMS จากมิจฉาชีพมีอะไรบ้าง ก็คือการแจ้งว่าได้รับสิทธิ์ในเรื่องของสินเชื่อเงินกู้จากธนาคารหรือสถาบันการเงิน การแจ้งของธนาคารในการปรับปรุงระบบนะครับ การแจ้งเตือนบัญชีธนาคารหรือบัญชีโซเชียลมีเดียเช่น Facebook TikTok โดนแฮ็กนะครับ การแจ้งเตือนยังไม่ชำระค่าบริการต่างๆ การแจ้งเตือนแอปพลิเคชันเรียกชำระค่าบริการ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะตรวจสอบก่อนคลิกก่อนเชื่อ ตั้งสติทุกครั้งที่อ่าน SMS อย่ารีบนะครับ อย่ารีบไปคลิกลิงก์ที่แนบมานะครับธนาคารเนี่ยจะไม่มีการส่ง SMS แนบลิงก์ให้ลูกค้า